สรุปแบบสับ เป้ยปานวาดยอมรับมีปัญหากับสามีจริง ไม่ได้ unfollow ไอ จี แต่บล็อกเลย วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาราสาวเป้ยปานวาดเปิดใจครั้งแรก หลังมีคนตาดีสังเกตเห็นว่าเธอนั้นได้ unfollow ไอ จี ป๊อปนิธิสามี และลบรูปคู่เกลี้ยง ไอ จี โดยเป้ยปานวาดเปิดใจถึงประเด็นนี้ว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของเป้ยคนเดียว เพราะมีเรื่องบุคคลที่สอง และบุคคลที่สาม จึงไม่อยากให้ใครได้รับผลกระทบ รวมถึงลูกๆของเป้ยเองด้วยถ้าไม่ตอบอะไรไป ขอให้เข้าใจเป้ยด้วย เมื่อถามว่ามีข่าวเลิกติดตาม ไอ จี สามี สาวเป้ยได้กล่าวว่าไม่ได้เลิกติดตาม แต่เรียกว่าบล็อกค่ะ เหตุผลที่บล็อก เพราะต้องการดูแลจิตใจเรา ไม่ได้เตือนใคร เราต้องเอาจิตใจเราเป็นสำคัญ คำว่าบล็อกทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้ว ก่อนบล็อกก็คิดดีแล้วที่จะบล็อก ทุกอย่างขึ้นกับกระบวนการและผ่านเวลา รวมถึงเหตุการณ์ก่อนบล็อกก็ไม่ได้คุยกัน ส่วนเรื่องสถานะเป้ยไม่ขอตอบ เมื่อถามกระแสข่าวเรื่องมือที่สาม มีผู้หญิงไปพูดกับเพื่อนว่ามีความสัมพันธ์กับสามีของเป้ยจริงหรือไม่ ด้านสาวเป้ยได้แต่ยิ้มหวาน และไม่ขอตอบคำถามนี้ เพราะถ้าตอบไปจะไปกระทบกับคนอื่นด้วย ไม่ใช่เป้ยคนเดียว เราผ่านอะไรมาเยอะ เป้ยวันนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อน พูดได้แค่นี้ ทุกคนคงรู้ว่าทุกวันนี้ทำไมเป้ยเป็นแบบนี้ การตัดสินใจตอนนี้คิดถึงลูกล้วนๆ ส่วนเรื่องบล็อกสามีเป็นความรู้สึกของเราเองที่ต้องการดูแลจิตใจของตัวเอง ส่วนเรื่องอื่นในบ้านในฐานะแม่ล้วนๆ เรื่องนี้ผ่านมาสักพักใหญ่แล้ว โดยเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องง้อหรืองอนแล้ว เราคุยกันก่อนหน้านี้แล้ว เป้ยเป็นคนหนึ่งที่เคยเจอปัญหาพวกนี้ ฉะนั้นคนเรา หนึ่ง สอง สาม ไม่ได้แล้ว ดังนั้นระยะทำใจคงเป็นที่เจอตั้งแต่ครั้งแรก ตอนนี้ไม่ใช่เราแข็งแรง เราก็มีความรู้สึก แต่ต้องคิดถึงลูก ตอนนี้เป็นเรื่องภายในบ้าน อยากให้ลูกได้รับผลกระทบน้อยที่สุด เมื่อถามว่าการตัดสินใจของเป้ยตอนนี้ ถือว่าสิ้นสุดแล้วหรือไม่ เป้ยกล่าวว่าขอไม่ตอบ เป้ยกับคุณสามีสามารถคุยกันได้ และเราก็ตกลงกันได้ เราคุยกันด้วยดี เราไม่ได้ทะเลาะกัน เราเจรจากันได้ โดยผ่านการคุยมาบ้างแล้ว ตอนนี้เป้ยมีความสุขและแข็งแรงดี ขอบคุณทุกกำลังใจ ตอนนี้เป้ยหาเงินเลี้ยงลูกอยู่ จากนี้ขายอะไรช่วยเป้ยด้วย ตอนนี้จะลุยมากขึ้น ทำงานให้มากขึ้น ครั้งนี้ไม่มีน้ำตา เพราะผ่านมาเยอะมากแล้ว เป้ยวันนี้ไม่ใช่เป้ยเมื่อวันก่อน เราได้เรียนรู้มากขึ้น เป้ยปานวาดกล่าว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ